สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาแนะนำเทคนิคที่ผมใช้เทรดทำกำไรนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเป็นคลิปสอนวิธีสมัคร iq option นะครับ ยืนยันตัวตนแล้วก็การฝากถอนนะครับผม เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ใช้กันทั่วไปนะครับ แต่ต้องฝึกฝนให้ชำนาญก่อนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกเราที่เข้าไปที่โปรแกรม iq option นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์สมัครนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดสมัครได้ที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยครับ หรือไม่ก็ตรง คอมเมนต์ข้อความนะครับ ผมจะปักหมุดเอาไว้นะครับ แล้วก็มีวิธีการสมัคร ให้เรียบร้อยนะครับผม ถ้าสมัครเสร็จแล้วก็โหลดโปรแกรมนะครับผม แล้วเดี๋ยว ไปดูวิธีเซตค่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับผม เข้าไปที่โปรแกรม iq option นะครับ ตอนที่เรา เข้ามาเริ่มแรกนะครับ หน้า จอไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้เทรดกราฟแบบนี้นะครับ เราจะต้องปรับเป็นกราฟแท่งเทียนก่อนนะครับ ให้มาตรงที่รูปกราฟนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ เลือกเป็นกราฟแท่งเทียนนะครับ ครับ เราก็จะได้กราฟแท่งเทียนมานะครับ ต่อไปเราจะปรับ time frame นะครับ เราจะเล่นที่ time frame หนึ่งนาทีนะครับ ก่อนอื่นเราต้องติ๊ก ปุ่มสีส้มนี้ออกก่อนนะครับ เป็นการปรับ time frame อัตโนมัติ เราจะต้องเอาออกนะครับ แล้วก็เลือก time frame หนึ่งนาที ครับ ถ้าเราไม่เลือก ติ๊กสีสีส้มออกนั้นมันจะ เวลาเราเลื่อนเนี่ย time frame มันจะขยับนะครับ ไม่ไม่ล็อกไว้ที่หนึ่งนาที ต่อมานะครับ ถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟขึ้นนะเราก็กดสีเขียวนะครับ ถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะลงเราก็กดปุ่มสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนเงินนะครับ ที่เราจะเทรดนะครับ แต่ละครั้งนะครับ แล้วแต่นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ ส่วน ตัวนี้ก็คือเป็นการเลือกระหว่างเงิน demo นะครับ ไว้ไว้ฝึกซ้อมนะครับ กับสีเขียวก็จะเป็นเงินจริงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ คู่เงินที่เราจะเลือกเล่นนะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ เราสามารถเพิ่มคู่เงินได้จากตรงนี้นะครับ ที่มันโชว์อยู่นะครับ นี่นะฮะเลือกเป็น binary นะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มอีกเราก็กดบวกเข้าไปอีก ถ้าไม่ใช้เราก็กดปิดกากบาทออกแค่นั้นเองครับ เวลาเราจะสลับคู่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะสอนเซตค่า Indicator นะครับที่ใช้นะครับ เข้าไปที่ Indicator นะครับ เลือก Moving Average นะครับ เลือกเส้นค่าเฉลี่ยครับ ตัวนี้ผมจะใช้เปลี่ยนเป็นเลขสามนะครับ เอส เอ็ม เอ สาม นะครับ อ่า ผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวครับ เลือกเส้นอันใหญ่นะครับ แล้วกดสมัครใช้งานนะเราก็จะได้เส้น เอส เอ็ม เอ สาม มานะครับ ต่อมาไปที่เดิมครับ เลือก moving average นะครับ แล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเลขห้านะครับ แล้วก็ใช้สีแดงเหมือนเดิมครับ ปรับขนาดเส้นให้ใหญ่นะครับ จะได้เห็นชัดๆกดสมัครใช้งาน แล้วก็จะได้เส้น เอส เอ็ม เอ สาม กับ เอส เอ็ม เอ ห้า มานะครับผม เอส เอ็ม เอ สาม นี่ก็จะเป็นสีขาว สีแดงก็จะเป็น เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ เรามาดูเงื่อนไขการกดซื้อขึ้นกันนะครับหนึ่งเส้น เอส เอ็ม เอ สาม สีขาวนะครับ ตัดเส้นสีแดงนะครับ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ขึ้นไปนะครับสองมีแท่งเขียวปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับสามเกิดแท่ง pin bar นะครับ หรือเราเรียกกันว่าแท่งหัวคอนนะครับ มันจะมีไส้อยู่ด้านล่างนะครับสี่เรากดเข้าออเดอร์ครับ นี่เป็นการกดขึ้นนะครับ ส่วนเงื่อนไขการกดลงนะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ สาม นะครับ สีขาวนะครับ ตัดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า สีแดงลงนะครับเกิดแท่งเทียนปิดต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ นะครับสามเกิดแท่ง pin bar นะครับแล้วก็สี่นะครับ กดเข้าออเดอร์ครับ นี่เป็นการกดลงนะครับ มาดูที่แท่ง pin bar อีกทีนะครับ จะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะครับ ขอให้ไส้ยาวนะครับ ให้ไส้ยาวกว่าตัวเนื้อเทียนนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการจะกดขึ้นหรือกดลงนะครับ เทคนิคนี้เราก็จะใช้เล่นสำหรับเล่นตามเทรนนะครับ เทรนขึ้นนะครับ ก็เน้นกดขึ้นนะครับ ใช้สำหรับกดขึ้นนะครับ เทรนลง เทรนลงเราก็จะกดลงเป็นหลักนะครับผม เนี่ยอันนี้เทรนลงนะครับ แต่เกิดเงื่อนไขการกดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ แพ้นะครับ เพราะว่าเราสวนเทรนนะครับ ไปกดขึ้นนะครับ ใช้สำหรับเล่นตามเทรนนะครับ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่ง pin bar ควรจะมีไส้อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ใช่ไส้เกิดอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ไส้ต้องอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ยจะเป็นไส้อยู่ด้านล่างนะครับ ไส้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นไส้อยู่ด้านบนแบบนี้ไม่ได้นะครับ โอกาสแพ้สูงครับ ต้องเป็นไส้ด้านล่างแบบนี้นะครับสำหรับการกดขึ้นนะครับสำหรับการกดลงก็จะกลับกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือกราฟแบบไหนที่ไม่สมควรเล่นนะครับ มันคือกราฟ sideway เห็นไหมครับ มันจะออกข้าง อย่างนี้เขาเรียกกราฟ sideway นะครับ ไม่สมควรเล่นนะครับ เราจะเล่นกราฟที่เป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลงนะครับ โอกาสชนะจะสูงมากนะครับ แบบนี้เราไม่เล่นนะครับ อ่า เราจะเล่นกราฟที่เป็นเทรนแบบนี้นะครับ sideway จะไม่เล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเทรดกันเลยครับ ในการเทรดนี่ผมจะเปิดกราฟนะครับ เนี่ยขึ้นมาสี่คู่นะครับ สี่คู่เงินนะครับ เมื่อเปิดครบสี่คู่เงินแล้วผมจะเปิดเป็นสี่จอนะครับเนี่ยครับ คลิกด้านบนนะครับ แล้วก็เลือกลงมาที่มันเป็นสี่จอนะครับ อ่า ผมก็จะดูว่าอันไหนเส้น เอส เอ็ม เอ สาม นะครับ ตัดเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้นไปนะครับ ผมก็จะเปิดกราฟขยายขึ้นมานะฮะ เพื่อที่เราจะได้สังเกต อ่ากราฟได้ทีละเยอะๆเนี่ยครับ ถ้าคู่นี้สมมติกำลังจะตัดขึ้น ผมก็จะกดขยายขึ้นมาตรงลูกศรนะครับ และวิธีกดนะครับ เราจะกดในวินาทีที่ สามสิบ นะครับ มันจะมีวินาทีเดินอยู่นะครับ เราจะมีโอกาสกด สามสิบ วินาทีนะครับ จากวินาทีที่ สามสิบ นะครับ มันก็จะนับถอยหลังลงมาจนถึงวินาทีที่ศูนย์นะครับ โอกาสที่เราจะกดได้นะครับ มีเวลาตัดสินใจ สามสิบ วินะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ค่อยๆไหลลงมา สิบสอง สิบสาม นะครับ พอตรงพอถึงศูนย์เราจะกดไม่ได้แล้วนะครับ เราจะไม่กดนะครับ ไม่ใช่กดไม่ได้ อ่า นี่คือหมดเวลาครับ เราจะต้องรอแท่งต่อไปนะครับ รอให้เวลาวิ่งจนมาถึง สามสิบ วินะครับ แล้วเราค่อยกดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเลือกคู่เงินกันต่อนะครับ อ่า นี่นะครับ เข้าเทคนิคแล้วนะครับ เอส เอ็ม เอ สาม นะครับ ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า ลงมานะครับ เกิด pin bar นะครับ หรือแท่งค้อนนะครับ นะครับ ผมรอให้กราฟมันย่อขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกดนะครับ หรือใครจะกดเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าเรายอรอให้กราฟมันย่อขึ้นไปข้างบนก่อนเนี่ย โอกาสชนะเราก็จะมีสูงขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับ เวลากดได้เลยนะครับ ตอนนี้มีเวลากดภายใน สามสิบ วินะครับ ดูจากเวลานะครับ ผมจะรอจังหวะให้กราฟย่อขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วผมจะกดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องไปฝึกกันนะครับ เพื่อนๆต้องไปฝึกนะครับ อ่ะนี่ครับผมกดไปแล้วครับสำหรับเงื่อนไขการกดลงนะครับ ครับก็ชนะไปนะครับ ตรงตามเงื่อนไขเป๊ะนะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขการกดขึ้นกันครับ นี่ครับ เอส เอ็ม เอ สาม นะครับ ตัด เอส เอ็ม เอ ห้า เกิดแท่ง pin bar นะครับ แท่งต่อไปนะครับ เรากดเข้าออเดอร์ครับ นี่ครับการกดขึ้นครับ ก็ชนะไปครับออเดอร์นี้ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ ครับ ผมอาจจะพูดไวไปหน่อยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็กดดูซ้ำเอานะครับผม แล้วก็นำไปฝึกซ้ำๆนะครับผม ให้ชำนาญนะครับผม ก็เป็นระบบง่ายๆที่ทำกำไรได้จริงนะครับ แต่นะครับ แต่ต้องฝึกฝนให้ชำนาญก่อนนะครับ อ่า แล้วค่อยเทรดด้วยเงินจริงนะครับ กำหนดว่า อ่า เราจะเล่นวันละกี่ไม้ อย่างเช่นวันละห้าไม้นะครับ เมื่อครบห้าไม้แล้วเราก็หยุดนะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็สามารถกดสมัครใต้ลิงก์ด้านล่างตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ เราเทรดเพื่อถอนนะครับ ถอนออกมาใช้นะครับ ไม่ใช่เทรดเพื่อเติมเงินเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฝึกฝนให้ชำนาญก่อนนะครับ แล้วค่อยเทรดด้วยเงินจริงนะครับผม ก็ฝากนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีเทคนิคใหม่ๆที่ทำกำไรง่ายๆนะครับ ตามชื่อช่องเลยนะครับ Trader Easy เนี่ย ผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆกันนะครับ แล้วก็จะมีเทรดสดไปด้วยกันเลยนะครับผม ขอให้เพื่อนๆเทรดได้กำไรทุกคนทุกคนนะครับ ขอบคุณครับผม